Hi byd
ฉันอยู่นี่
ปิดม่านบังแดด
กำลังช่วยคุณปิดม่านบังแดด
Jarvis Lock the mask. Section the mask. Hi byd
สวัสดี
เปิดม่านบังแดด
โอเค
Hi byd
ฉันอยู่นี่
ปิดม่านบังแดด
กำลังช่วยคุณปิดม่านบังแดด
Jarvis Lock the mask. Start Battle Mode. Close the eye light.